นอกเมืองห่างออกไป10 ไมล์จากภูเขาหยาน แข็งแกร่งจริงๆ ทำไมเฉินเป่ยซานถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้นกันนะ ปู่ของฉันเป็นถึงระดับผู้อมตะบนพื้นพิภพไปแล้ว แต่ก็ยังสู้เขาไม่ได้ ปู่เพิ่งจะถึงระดับขั้นนั้นไม่ได้ไม่นาน พลังของเขาอาจจะยังไม่เสถียร แต่เฉินเป่ยซานนั้นก็แข็งแกร่งจริงๆ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว ไม่รู้ว่าเขาบ่มเพาะได้ขนาดนั้นได้ยังไงกัน เอ๊ะ ลุงคะ ปู่ไม่เป็นไรเหรอคะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ปู่นั้นเป็นผู้อมตะบนพื้นพิภพ พลังสุดท้ายที่เฉินเป่ยซานใช้โจมตีนั้นไม่ได้รุนแรงมาก เขาสามารถฟื้นฟูร่างกายได้ไม่กี่วัน แต่เรื่องบ่มเพาะคงต้องใช้เวลา 3-5 ปี ถึงจะฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ เฮ้ เฉินเป่ยซานอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากจะพบคนของพวกคุณหน่อยนะ ในอดีตฉันได้รับคำสั่งให้ไปที่ภูเขาคุนหลุน เธอเป็นรุ่นแรกของนิกายนกกระเรียน แต่โชคร้ายที่ในการต่อสู้ระหว่างพระเจ้าทั้งเจ็ด เธอตายเพราะช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เธอเหลือลูกชายเพียงคนเดียวของเธอไว้ให้กับฉัน ชื่อหนานเทียน ในปีที่เธอจากไป ฉันปลูกต้นคาเดเมียนี้ไว้ในที่พักของฉัน จนตอนนี้มันเติบโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นแบบนี้แล้ว เฉินเป่ยซานความแข็งแกร่งนั้นอาจจะมีทางลัดในการได้มา แต่ปัญญาไม่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ ในตอนที่ฉันเห็นนาย ฉันรู้สึกเหมือนเผชิญหน้ากับปีศาจที่อยู่มาหลายปีมากๆแล้ว ฉันควรจะเรียกนายว่าเฉินฟานหรืออะไรดีล่ะ เรียกฉันว่าเฉินเป่ยซานก็พอนะ งั้นฉันเรียกนายแบบนั้นก็แล้วกัน เฉินซาน นายมาจากนิกายอมตะอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันรู้เหมือนกันนะว่านิกายอมตะนั้นมีจริงหรือเปล่า แต่พอพูดถึงมันฉันก็นึกถึงนายขึ้นมาทันทีเลย ฮ่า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 นิกายอมตะมันมีดียังไงอย่างนั้นเหรอ เย่ชิงฉาง นายถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆแบบนี้ นายเลยไม่รู้ว่าโลกมันกว้างใหญ่ขนาดไหน โลกใบนี้ก็เหมือนกับหาดทราย ส่วนนิกายนั่นก็เหมือนเม็ดทรายเม็ดหนึ่ง ไม่เห็นต้องไปสนใจอะไรเลย เอ๊ะ ถ้านายไม่ใช่นิกายอมตะแล้วนายมาจากไหนกัน ที่ไหนสักที่ไกลจากระบบสุริยะมากๆนะ เอ๊ะ จักรวาลนี้ยังมีผู้บ่มเพาะอมตะอยู่เหมือนกันอย่างนั้นสินะ นายไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นเหรอ จักรวาลมันกว้างใหญ่เกินกว่าที่นายจะจินตนาการได้ เมื่อหลายล้านปีก่อนผู้บ่มเพาะอมตะก็ได้กวาดล้างจักรวาลไปหมดแล้ว เอาเถอะ อีกสักหมื่นปีบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาว รอให้ถึงวันนั้นก่อนนายจะเข้าใจเอง ฉันคิดว่าการเป็นผู้อมตะบนพื้นพิภพจะเป็นจุดสูงสุดแล้วซะอีกนะ อย่าบอกนะว่าพวกบรรพบุรุษอมตะเหล่านั้นจะท่องไปทั่วจักรวาลแล้วนะ <laughs> แล้วผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพล่ะ เพราะพวกนายอยู่บนโลกก็เลยไม่รู้ลิมิตของพลังตนเอง เพราะงั้นทุกคนก็เลยเรียกขั้นพลังนี้ว่าเซียนเทียน คนที่เข้ารวมระดับเต๋าต่างหากถึงเป็นผู้อมตะที่แท้จริง เอ๊ะ เซียนเทียนรวมเต๋า การบ่มเพาะอมตะบนโลกนี้แบ่งออกเป็น8ระดับ รวมวิญญาณ เซียนเทียน ก่อวิญญาณ วิญญาณตั้งต้น จิตหลอมรวม วิญญาณหวนคืน รวมเต๋า บ่มเพาะขั้นสูงสุด การที่ได้ขึ้นเป็นผู้อมตะบนพื้นพิภพ ก็เท่ากับว่าเข้าขั้นเซียนเทียนระดับต้นๆเท่านั้นเอง นายเพิ่งจะเปิดประตูสู่การบ่มเพาะอมตะของโลกนี้เองนะ อะไรกัน เซียนเทียนก็เหมือนแค่ระดับล่างๆเลยไม่ใช่เหรอ เมื่อเทียบรวมกับระดับรวมเต๋าแล้วนะ รวมเต๋าถึงจะเป็นความอมตะที่แท้จริง ใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะ 6,000 ปี คนคนนั้นจะสามารถมีชีวิตยืนยาวได้เป็นล้านปี พวกเขาสามารถกลืนกินพระอาทิตย์ได้ทั้งดวง ดีดนิ้วเพียงหนึ่งครั้งสามารถทำลายดวงดาว นั่นแหละที่เรียกว่าอมตะ เอ๊ะ นั่นยังเรียกว่ามนุษย์อยู่อีกเหรอ ตั้งแต่นายก้าวเข้ามาสู่ระดับเซียนเทียน นายก็เป็นผู้บ่มเพาะอมตะแล้ว การบ่มเพาะอมตะนั้นเป็นเหมือนการเดินทางของวิวัฒนาการของมนุษย์ นายไปที่หมู่บ้านคุนหลุนมาแล้วนี่ ได้รับความรู้คำทำนายที่ยิ่งใหญ่มา นายรู้เรื่องหมู่บ้านอมตะของพวกล่วงลับบ้างหรือเปล่า ในนั้นมันมีอะไรบ้าง เอ๊ะ ยังไงศิษย์พี่ก็รู้เรื่องนิกายอมตะและหมู่บ้านอมตะของผู้ล่วงลับแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องปิดบังข้อมูลอะไรแล้วล่ะนะ หมู่บ้านอมตะของผู้ล่วงลับหรือหมู่บ้านคุนหลุน ภูเขาหยางไป แล้วก็บ่อน้ำมังกร ถ้ำบาบิโลน วัดมายา ที่นั่นล้วนแล้วแต่เป็นเจ็ดสิ่งหายนะ และเป็นอาณาเขตเวทมนต์ขนาดใหญ่อีกด้วย อาณาเขตอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว อาณาเขตพวกนั้นมีรัศมีกว่า100 ไมล์ มันครอบคลุมทั้งภูเขา และก็อันตรายมากๆ ถ้าฉันเข้าไป ฉันก็คงตกอยู่ในอันตรายเหมือนกัน ในพื้นที่โบราณมีสัญลักษณ์ของวิญญาณเทพโบราณอาศัยอยู่มากมาย ทั้งยังเต็มไปด้วยศพของเหล่าผู้ล่วงลับไปแล้วในยุคโบราณเยอะเลยทีเดียวนะ ฉันได้พลังชีวิตอมตะของที่นั่น มันช่วยให้ฉันในการบ่มเพาะร่างหยกได้เลยล่ะ งั้นที่นั่นก็เป็นที่ของพวกวิญญาณเทพอะไรแบบนี้สิ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหมู่บ้านอมตะของผู้ล่วงลับ ยิ่งไปกว่านั้นฉันสันนิษฐานว่าลึกลงไปในหมู่บ้านน่าจะมี ของที่พวกนิกายอมตะซ่อนไว้อยู่ด้วย อย่างนั้นเหรอ อาณาเขตที่สร้างคุมที่นั่นเอาไว้ ขนาดระดับพลังอย่างฉันตกอยู่ในอันตรายเลย ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะนิกายอมตะไม่อยากให้ใครเข้าไปเจอยังไงล่ะ แต่มันน่าเสียดายนะ ฉันได้แค่เดินไปรอบๆหมู่บ้าน ตอนนั้นฉันกลัวเกินกว่าที่จะเข้าไปข้างใน อาณาเขตนั้นมันใหญ่เกินไป มันสามารถบิดเบือนพื้นที่โดยรอบได้ ถ้าไม่เป็นแบบฉันแล้วก็จะเข้าไปดูข้างในก็ได้อยู่หรอกนะ เอ๊ะ นายพูดถูก มันเหมาะแก่การซ่อนจริงๆนะ นิกายอมตะจะต้องเปิดออกอย่างแน่นอน ฉันมีข้อมูลพระราชวังหิมะมาแล้ว พอถึงเวลาฉันคิดว่าฉันคงสามารถร่วมมือกับพวกเขาแล้วก็นายได้ นิกายอมตะจะเปิดออกอย่างนั้นเหรอ แต่จะหาคนพวกนั้นจะต้องพึ่งโชคชะตาหน่อยละ พวกเขาสันโดษจะตาย พวกเขาจะเข้าร่วมด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าพวกเขาไม่ยอมก็ขาดทิ้งให้หมดนั่นแหละ ฉันจะทำลายนิกายเลย ทำลายทั้งนิกายเลย คอยดูเถอะ อย่าห่วงไปเลยศิษย์พี่ ฉันจะให้คนหาข้อมูลของคนพวกนั้น แล้วก็นิกายอมตะให้ ลึกเข้าไปในคุนหลุน แคกแคกนี่โลกมนุษย์นี่จริงๆเหรอ บรรยากาศแปลกๆนะ พออยู่นานๆแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลย เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบนโลกมนุษย์จะยังมีเมล็ดพันธุ์ดีๆอยู่ พวกเราไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานแล้วนะ นิกายอมตะ เปิดประตูทุกๆ100 ปี เพราะงั้นที่นี่ก็เลยถูกใช้บ่มเพาะไปบ้าง ที่เราเจอก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะนะ ฉันได้ยินมาว่าผู้อาวุโสจากวัดซาโลเหมือนจะมีเมล็ดพันธุ์ดีๆอยู่นะ ใช่แล้วละ ป้าซือเทียนไปหลาย ที่เมื่อไม่กี่ปีก่อน แล้วก็ได้เจอของที่ไม่ธรรมดาอย่างรากน้ำแข็งเข้า เมล็ดพันธุ์นั่นมาจากสวรรค์เลยนะน่ะ เอ๊ะจริงเหรอ รากน้ำแข็งที่หายากนั่นน่ะเหรอ มันเกิดขึ้นยากมากเลยนะ ที่จะเจอรากน้ำแข็งน่ะ ถ้าเธอได้มันมาพระราชวังน้ำแข็งของเราน่าจะได้ประโยชน์อย่างเยอะเลยล่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าโลกมนุษย์จะมีสมบัติดีๆแบบนี้อยู่นะ เราเลย ฉันจะไปที่โลกบุปผาก่อนนะ จะไปดูว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง หวังว่าที่ที่ระดับศักดิ์สิทธิ์แบบนั้น น่าจะไม่ทำให้ฉันได้ผิดหวังนะ เอ๊ะ ดูเหมือนเราเลย เขาจะไม่กลัวอะไรเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกไปกันเถอะ ฉันจะยังหมกมุ่นกับเรื่องบ่มเพาะตอนนี้ ฉันจะไปใช้เวลากับชิองแล้วก็พ่อแม่ก่อน แล้วค่อยแอบไปบ่มเพาะเพื่อทะลุขั้นแรกทีหลังแล้วกัน 10 วันต่อมา ที่นี่ชายฝั่งประเทศจีนตะวันออกสินะ เป้าหมายของฉันในวันนี้คือทะลุขั้นแรก เริ่มอย่างน้อยฉันต้องใช้คริสตัลเวทมนต์50 ชิ้น เพื่อที่จะทะลุขั้นแล้วนะ ชายฝั่งทะเลจีนตะวันออก จุดสูงสุดของภูเขาฉินลินในภูเขาซูซาน ทะเลทรายตะวันออกโบราณ แล้วก็หมู่บ้านอมตะ ผู้ของล่วงลับ ที่พวกนี้ต้องมีสมบัติโบราณซ่อนอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่าหมู่บ้านอมตะของผู้ล่วงลับเป็นสนามรบของเทพโบราณมีอาณาเขต เพราะงั้นเป็นที่ที่ฉันจะไปเป็นที่สุดท้าย เป้าหมายในครั้งนี้คือเกาะจีโจในทะเลโฮไป ที่ที่ถูกซ่อนโดยพวกฝรั่งเศส อาณาเขตกว้างมาถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แน่ๆเลย นี่ต้องเป็นอาณาคมที่ใหญ่มาก พลังของมันเหมือนกับอาณาเขตจินตันเลย ตุ่มตุ่มตุ่ม เพ่ง ตอนนี้แหละ เข้าไปแล้วนะ เอ๊ะ ในที่สุดไม่ผิดพลาด ฉันเข้ามาอยู่ในตำนานอย่างเกาะจือโจวแล้ว เกาะนี้ไม่ได้ใหญ่มาก และด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของฉันมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่เยอะเลย แต่ไม่มีสัญญาณของพวกเซียงหมิงอยู่เลย ออร่าของพลังสวรรค์และพิภพที่นี่มันเข้มข้นกว่าข้างนอกซะอีก สัตว์พวกนี้ก็เลยวิวัฒนาการตัวเองกลายเป็นอสูร แต่ก็ยังไม่พอที่จะทำให้ฉันเลื่อนขั้นไปได้หรอกนะ พึบ เฮ้ เจ้านั่นคือเทพเยียวสินะ แควก มาดูกันหน่อยสิ ว่านายจะเป็นของฉันได้หรือเปล่า ฟุบ ฮ่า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  เฮ้ยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนนายจะฉลาดเหมือนกันนี่ แควก ได้ ฉันจะไว้ชีวิตนายก็แล้วกันนะ ไหนไหน ฉันก็ไม่ฆ่านายแล้ว งั้นนายพาไปที่ใจกลางเกาะหน่อยสิ ฟิว ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ต้องบินคนเดียวแล้วสินะ โอ้ นี่คงเป็นใจกลางเกาะสินะ หยินโจ นี่คือชเวโจเซียนเต๋าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ นี่มัน เกาะชื่อโจทีที เป็นเกาะที่ว่ากันว่าถ้าดื่มน้ำของที่นี่ ชีวิตผู้นั้นจะเป็นอมตะ ที่นี่คือที่ที่เหล่าผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพเคยมารวมตัวกัน รวมเมฆปกคลุมที่นี่ไว้ เทพสวรรค์ทั้ง 18 คนสร้างเกาะนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้ที่นี่เป็นที่บ่มเพาะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนโลกมนุษย์ เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เกาะนี่ก็เป็นสวรรค์ของเหล่าผู้อมตะนี่ เทพสวรรค์ทั้ง18คนสร้างมันขึ้นมาสินะ รอยบนพื้นที่แหว่งไปบอกถึงเรื่องราวของเหล่าผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพที่มาอยู่ที่นี่ จากนั้นก็เกิดสงคราม จากนั้นเรื่องราวก็ไม่เป็นที่ชัดเจนนักว่า ผู้เป็นอมตะบนพื้นพิภพของเกาะแห่งนี้กับคนอื่นๆพากันไปที่นิกายอมตะละมั้ง แล้วทำไมพวกเขาถึงทิ้งที่นี่ไปกันล่ะ แควก ไม่เป็นไรหรอก ฉันมาที่นี่ เพราะงั้นฉันไม่กลับไปมือเปล่าแน่นอน ไปดูรอบๆกันเถอะ เผื่อจะเจออะไรดีๆที่หลงเหลืออยู่แล้วนะ เฮ้ หญ้าของที่นี่มีอายุกว่า 1,500 ปี เป็นหญ้าวิญญาณระดับสูงเลย ต้นไม้ก้าววิญญาณเป็นต้นที่มีผลจากการรักษา สามารถใช้ในการบ่มเพาะวิชาวิญญาณและวิชาควบคุมศพได้ ผลสีทองเป็นผลไม้วิญญาณระดับสูงที่ช่วยเรื่องการบ่มเพาะของผู้บ่มเพาะอมตะได้ ไม่เลวเลย ไม่คิดว่าฉันจะรวบรวมข้อมูลทำยาได้มากขนาดนี้ คราวนี้ฉันก็สกัดยาให้ครอบครัวฉันได้แล้ว อาณาเขตที่ครอบคลุมทั้งเกาะทำให้ไม่มีใครโจมตีที่นี่ได้ ฉันสามารถใช้ที่นี่เป็นที่หลบภัยของสำนักเป่ยซวงได้นะ และที่นี่ก็มีสัตว์ประหลาดระดับเทพเยอะเลย ฉันสามารถเอามันมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้ นกอินทรียักษ์ เสือดาวอัศนี ราชาอสรพิษ เต่าทมิฬ และก็เพกาซัส เอ๊ะ พวกนายจะต้องอยู่ที่นี่ฟังคำสั่งของฉัน คอยปกป้องเกาะแห่งนี้ เข้าใจไหม ถ้าใครเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉันก็ให้ฆ่ามันได้ทันทีเลย โครงจะยังไงซะ อาณาเขตก็ต้องมีแกนกลาง แต่กลับมีแค่หินสีดำเหลืออยู่นี่ แปลว่านี่คงเป็นแกนกลางของอาณาเขตสินะ ต่อให้ระดับพลังของฉันไม่สามารถซ่อมแซมอาณาเขตได้ แต่ถ้าฉันสามารถทิ้งสัญลักษณ์วิญญาณเอาไว้ ฉันก็สามารถเปิดทางเข้าสู่เกาะนี้ได้ง่ายๆ พรึบ ไม่กี่วันต่อมา ฟึบ ด้วยความสามารถของฉัน ฉันสามารถสังเวยพลังให้มันได้แค่ไม่กี่ส่วนเท่านั้น แต่ต่อไปฉันจะเปิดอาณาเขตได้ง่ายขึ้นแล้วล่ะนะ ฟึบ ฟิง เอ๊ะ นั่นมันหินวิญญาณ ของแบบนี้มีอยู่บนโลกด้วยอย่างนั้นเหรอ หินวิญญาณเป็นของพื้นฐานที่สุด แต่มันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของระดับเซียนเทียนเหมือนกัน มันมีพลังออร่าที่บริสุทธิ์ ซึ่งสำคัญในการบ่มเพาะมากๆ พลังที่แผ่ออกมาเต็มไปด้วยพลังวิญญาณ ซึ่งมีมากกว่าหยกเป็น10เท่า ฉันสามารถเพิ่มการบ่มเพาะของฉันได้ด้วยสิ่งนี้ ที่นี่มีเหมืองวิญญาณอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่นายนะ ไปเอามันมาจากไหน นายท่าน ส่วนหินส่วนใหญ่ถูกซ่อนอยู่ใต้ดิน มีบ้างที่จะปรากฏขึ้นบนพื้นพิภพ ว่าแล้วทำไมฉันไม่เจออะไรเลย หินพวกนี้มันซ่อนอยู่ใต้ดินนี่เอง จริงๆด้วยแฮะ พลังสะเทือนพิภพ ตึม เอ๊ะเหมืองหินวิญญาณนี่มีหินวิญญาณอยู่เป็นพัน จริงอยู่ที่มันเป็นหินวิญญาณระดับธรรมดา แต่มันน่าจะช่วยให้ฉันได้ขึ้นเซียนเทียนได้แล้วนะ ฉันจะต้องเอามันมาให้หมด แล้วก็เลิกบ่มเพาะทันที ในขณะที่เฉินฟานกำลังบ่มเพาะอยู่นั้น เราเลยกำลังจัดการตระกูลแห่งนี้อยู่ พุบ เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณล้อเล่นอะไรผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่น่ะเหรอนิกายที่แยกตัวออกจากเราไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน ไม่คิดเลยนะว่าฝีมือจะแย่ขนาดนี้ ไม่มีระดับพระเจ้าเลยด้วยซ้ำ น้อยแน่ ถ้าไม่เป็นเพราะเฉินฟานแล้วก็ที่ฆ่าบรรพบุรุษของเราไป พวกเราก็คงพัฒนาไปมากกว่านี้แล้ว อัปยศที่สุดเลย โอ้ นายจะบอกว่าบรรพบุรุษของนายเก่งมากเลยอย่างนั้นเหรอ ก็แน่นะสิ บรรพบุรุษของเราขึ้นกับระดับอมตะอยู่แล้วนะ สามารถควบคุมสายฟ้าได้ด้วย ถ้าบรรพบุรุษของฉันยังอยู่ นายนะตายไปแล้วล่ะ เฮ้เฮ้ไม่เลวนี่ ระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดที่สามารถควบคุมสายฟ้าได้ แต่ก็ยังอ่อนแออยู่ดีแล้วนะ เขาสู้ฉันไม่ได้หรอก งั้นบอกฉันมาสิว่าเฉินเป่ยซานมันเป็นใครกัน เทพสวรรค์เฉินเป็นผู้อมตะคนแรกบนโลกที่เอาชนะระดับอมตะบนพื้นพิภพได้ ผู้คนก็เรียกเขาว่าเทพสวรรค์เพราะเขาเก่งมาก เอ๊ยยังมีผู้อมตะบนพื้นพิภพอยู่อีกเหรอ เทพสวรรค์เฉินใช้พลังระดับพระเจ้าเอาชนะผู้อมตะบนพื้นพิภพได้ในการโจมตีเพียง3ครั้งเท่านั้น เฮ้เฮ้อะไรกัน แม้แต่ผู้อมตะบนพื้นพิภพยังแพ้ให้กับเขาอย่างนั้นเหรอ แต่แกคิดว่าฉันโง่หรือไง เลยจะหลอกฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ ชึบ ลุงครับ ตุม ฟุบฟุบ เอาปรมาจารย์ของเราคืนมานะ พวกแก ทำให้เรื่องมันบานปลายเองนะ ชิงชิง อาบอ๋อชุบ ชุบ ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ มีพลังแค่นี้จะมีหน้าไปเจอนิกายอัศนี สวรรค์ของเราได้อีกแล้วเนี่ย อยากเปรี้ยง ตุมตุม ฮ่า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  นี่มันสนุกสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไง ใครทำลายนิกายสวรรค์กัน พระผู้เป็นเจ้าแข็งแกร่งคนนั้น เลยโป้ยเทียน ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก เขาโหดร้ายทำลายนิกายทั้งนิกาย ชายคนนี้กลายเป็นเฉินเปยซานอีกคนอย่างนั้นเหรอ แล้วก็มีคนลึกลับที่ชื่อ ซื่อซวนคนนั้นด้วย จู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ ใช่แล้วเจ้านั่นเพิ่งฆ่าหัวหน้าฉานซวนไปน่ะ น่ากลัวชะมัดเลย เฮ้อ พวกหนอนแมลงเอ้ย แล้วเฉินเป่ยซานกับสำนักป่าชวงเป็นยังไงบ้าง ไม่เห็นได้ข่าวอะไรเลยแฮะ มีอยู่สองคนที่ไปท้าทายสำนักเป่ยซวงกับคุณหลุน สองคนนั้นมาจากไหนกันนะ อีกด้านหนึ่ง อาจารย์ครับ เจ้าอุปกรณ์นี่มันทันสมัยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยในการค้นหาสถานที่ในระยะไกลเวลาสั้นๆ จางหลัน พวกเรามาที่โลกมนุษย์เพื่อที่จะหาสมบัติอมตะกันนะ ไม่ใช่มาเล่นของพวกนี้ มันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าพวกเราไม่สามารถบ่มเพาะหรือสกัดมันได้สินะ ถ้านายอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ฉันก็ส่งข้อให้นะ ไม่เอานะครับ อาจารย์ ผมผิดไปแล้ว <laughs> นิกายเมฆาสวรรค์ พระราชวังเทพหิมะ มีเหล่าผู้พิทักษ์อยู่ เพราะงั้น พวกเขาจึงเก็บทรัพยากรดีๆเอาไว้มากมาย นิกายวารีทมิฬของเรามีฉันกับลุงของนายที่เข้าระดับพระเจ้าแล้ว ถ้านิกายของเราไม่มีระดับผู้อมตะบนพื้นพิภพเลย ชื่อนิกายของเราอาจจะถูกถอนออกจากดินแดนอมตะได้ ครับอาจารย์ แผนที่เกาะชีโจ แผ่นนี้มีพลังอมตะพิภพทั้ง9อยู่ มันบอกว่าเกาะนั้นเหมือน มีเหมืองวิญญาณซึ่ง อยู่ซึ่งมันผ่านไปทุกๆพันปี เหมืองวิญญาณนั้นจะถูกเต็มไปด้วยพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเราสามารถใช้หินนั้นในการทะลุเป็นผู้อมตะบนพื้นพิภพได้ เหมืองหินวิญญาณ อ๋อ ท่านพ่อคะ หินพวกนั้นเป็นหินที่พวกคนธรรมดาขุดขึ้นมาไม่ใช่เหรอคะ คนบนโลกนี้อ่อนแอจะตายไป เลยโปรยเทียนกับซื่อซวนทำลายนิกายใหญ่ไปสองนิกายของคนพวกนั้นไปแล้วด้วยละ เข้าไปกันเถอะ ทางเปิดแล้วละ สุบ ฟู พวกเราทำได้ อาณาเขตนั้นน่ากลัวชะมัดเลย ฉันคิดว่าร่างของฉันจะแหลกเป็นชิ้นๆซะแล้ว ตึม ถ้าพวกเราไม่มีพลังจากแผนที่นั่นมา พวกเราคงโดนแรงกดดันจากอาณาเขตฆ่าตายไปแล้วละ ฉันคงจะใช้ได้ครั้งเดียวสินะ มันแตกไปแล้ว แต่โชคดีที่ในที่สุดก็เข้ามาที่นี่ได้ ถ้าพวกเราได้เห็นวิญญาณเมื่อไหร่ ค่อยออกไปก็ได้นะ เอ๊ะ ท่านพ่อคะ วิญญาณของที่นี่มันเข้มข้นมากเลยนะคะ ที่นี่ก็สวยมากด้วย ทำไมเหล่าผู้เป็นอมตะถึงได้ทิ้งที่นี่กันไปล่ะคะ ศิษย์น้องหวูสงครามของเหล่าผู้เป็นอมตะไง สงครามนั้นทำให้แผ่นดิน จมลงสู่มหาสมุทรโลกตกอยู่ในความวุ่นวายที่นี่ก็เป็นที่ที่ดีมากก็จริงแต่การจะจัดสรรปันส่วนให้ผู้อมตะทุกคนอยู่อย่างยุติธรรม มันยากเกินไป เอ้ยพวกเราไม่มีเวลาต้องมาคุยกันอีกแล้วนะ พวกเราต้องรีบไปที่ใจกลางเกาะแล้วขุดหินนั่นมา ถ้าพวกเราเจอภูเขาเดี๋ยวเราก็เจอเมืองหินเองละ เอ๊ะท่านพ่อคะนั่นเสือดาวตัวนั้นใหญ่มากเลยน่ารักจัง เสือดาวอัศนีอย่างนั้นเหรอ มันขึ้นระดับเทพแล้วด้วย บ้าแล้ว บนเกาะจือโจมันมีสัตว์เทพพวกนี้อยู่อีกเหรอ ต่อไปฉันจะใช้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดการกับสัตว์เทพเหล่านี้ พวกเธอสองคนหาโอกาสนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวฉันจะตามไปที่หลัง แล้วพวกเราคอยเจอกันที่ทางเข้านะ เอ๊ะ ที่นี่ยังมีคนอาศัยอยู่อีกเหรอ ฮะสัตว์เทพอีกตัวหนึ่งเขามีหินวิญญาณด้วยอย่างนั้นเหรอ เยอะเลยเขาหาหินขนาดนี้มาจากไหนกัน น่าเสียดายชะมัด นั่นมันของดีเลยนะเนี่ยหินวิญญาณ หนึ่งชิ้นสามารถแลกกับวัตถุประดิษฐ์ขึ้นมาในระดับต่ำได้ คนคนนั้นสามารถทำให้สัตว์เทพเชื่องได้พลังของเขาต้องมากกว่าที่ฉันจินตนาการเอาไว้แน่ๆนิกายวาลีทมิฬ หยานชินเจ้าขอคารวะศิษย์พี่ไม่ทราบว่าศิษย์พี่มาจากนิกายอะไรเหรอครับ นิกายวาลีทมิฬไม่เคยได้ยินชื่อเลยนะ นิกายของพวกเราเป็นนิกายระดับกลางในดินแดนอมตะแต่โชคดีที่เรามีผู้อมตะบนพื้นพิภพสองคน พวกเราเลยได้เมืองเล็กๆมา พูดง่ายๆว่าพวกเราพอมีชื่อเสียงอยู่เหมือนกัน ฉันคือเฉินเป่ยซาน ที่นี่คือสถานที่ของสำนักเป่ยชวง พวกนายกำลังวางแผนจะยึดของที่นี่อย่างนั้นเหรอ อะไรกัน เฉินเป่ยซานสำนักเป่ยชวง งั้นศิษย์พี่ก็เป็นเฉินเป่ยซานจากสำนักเป่ยชวงสินะ คุณไม่ใช่คนจากดินแดนอมตะของเราหรือ เอ๊ะ พวกคุณเป็นคนของดินแดนอมตะสินะ คุณบ่มเพาะวาลีธาตุแล้วก็มีวิธีบ่มเพาะอมตะด้วยสินะ ศิษย์พี่ที่นี่คือเกาะจีโจพวกเรามาตามแผนที่ที่พลังอมตะพิภพทิ้งไว้ทั้ง9เราไม่รู้ว่าท่านมาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วพวกเราจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ อย่าเพิ่งรีบไปสิฉันมีอะไรจะถามคุณก่อนนะ ศิษย์พี่ถามมาได้เลยจะตอบทุกอย่างที่ตอบได้เลยละ พวกคุณมาจากดินแดนอมตะกันนี่ ที่นั่นมันอยู่ที่ไหนกันอย่างนั้นเหรอ จบไปแล้วนะคะสำหรับราชันอมตะเป่ยซานตอนที่ 330-333 นะครับ ต้องขอขอบคุณเพจ แปลยันหว่างด้วยนะครับ ที่ แปลมังงะดีๆมาให้พวกเราได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ